อ่ะสบายดีเนาะมอนี้ก็มาพบกับตัวังให้สลักคดีคือเก่านะซึ่งคลิปนี้ตัวังจะนําเอาคลิปดีๆมาฝากให้นะซึ่งคลิปนี้จะเป็นวิธีการปลดล็อกซึ่งจะเป็นรุ่น vivo เนาะเป็นรุ่น vivo รุ่น vivo นี่เนาะจะเป็นโมเดลอันวายเดหนึแต่ว่าแต่ว่ามันจะ ปดไดทุกรุ่นเลยเนาะเกี่ยวกับ vivo นะคนอื่นหมดเนาะเขาต้องปิดเครื่องนะสำรับวิธีนี้จะเป็นการปดโดยมือเนาะตัวบางจะบ่ได้นำใส่คอมพิวเตอร์นะจะปดโดยมือแบบแรกๆเน่ต้องให้เขาปิดเครื่องก่อนเนาะปิดเครื่อมันสนิทก่อนเนาะปิดเครื่องมันสนิทนะแบบว่าบอกให้มันมีไฟค้างอยู่ในล่อมนะโดยประมาณ1 0วินาทีเนาะเมื่อปิดปิดเครื่องพอประมาณ10วินาทีแล้วก็ให กดปุ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่มเปิดปิดนี่ค้างไว้นะกดแบบนี้นะหนึ่งสองสามกดพร้อมกันนะถ้าว่าเมื่อมันขึ้นมาแล้วเราให้ปล่อยปุ่มปุ่มนีเนะปุ่มเปิดปิดนี่แล้วก็มากดปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้นะแบบนี้นะกดค้างไว้จนกว่ามันจะออกออกอัน ขั้นตอนขั้นตอนอัน hard reset นะเบิ่งก่อนนะบางที่มันจะบบผ่านก็ต้องได้เฮ็ดขึ้นคือเก่านะผ่านนะต้องปิดเครื่องปิดเครื่องคืนอีกเนาะปิดเครื่องคืนอีกอีกเนะาะเพราะว่ามันอาจจะมีความผิดพลาดแบบว่าเขากด มีปุ่มใดปุ่มหนึ่งซาเนาะต้องมากดขึ้นอีกเนาะหนึ่งสองสมกดพร้อมกันแบบนี้เนาะตอนนี้อาการมันอาจจะเป็นเหาอันปิดเกลื่องอย่างบอลสนิทเถอะนะเบิ่งก่อนเนาะติดตามเบิ่งก่อนเนะมาเป็นแบบนี้นะมาเป็นแบบนี้เขา,าต้อง มาที่ Recovery นี่เนาะ Recovery ตัวรูปนี่เนาะกดหน้าจอบนะ่ได้เนาะกดหน้าจอบดได้เขาต้องมาเลื่อนกดปุ่มลดเสียงเลยนะลดเสียงน,นะยงนี่แล้วก็ปุ่มปุ่มเปิดปิดนี่จะเป็นโอเคนะเป็นการยืนยันนะแบบนี้เนาะ มาหอดขั้นตอนนี้เนาะมาที่วนะิบดาตาเนี่ยเนาะวิบดาตาตัวที่สองเนี่ยเนาะมาหอดตัวนี้แล้วก็ใส่วิบดาตาแทบที่สามเนาะแล้วมาหอดขั้นตอนนี้มันจะทำรหัสเนาะถ้าว่าเราบูฮูรหัสเนาะ ถ้า่หูรหัสเขาจะป้อนรหัสใส่ถ้าว่าเขาบูฮูเขาจะกด,ะก,ดะกดเลขซูนซีโตเพราะว่าเป็นรหัสมาจากโรงงานมาเนาะเลขซูนซีโตนี่เนาะบมเมนบ์โมเม,ม,เมน,น,นเลขซูนหกโตเนาะหกโตเนาะแล้วก็มาที่วิบดาตานาะขั้นตอนนี้ให้รอดทาเนาะให้รอดทา เน้นเนาะเน้นเนาะถ้าว่าผู้ใดที่ว่ากดหอดขั้นตอนนี้บูฮูรหัสเนาะจะกดหนึ่งสองสามสี่ห้กกับผู้เนาะกดเลขหนึ่งก็บ่ได้ต้องให้มากดเลขสูงเบิ่งเนาะถ้าว่าผู้ใดกดเลขสูงผบพานให้คอมเมนต์ถามตูบังคืนเนาะตูบังจะแนะนําต่อเนาะโอเคเนาะมาที่โอเคแล้วก็มาที่วิปดาตมาตูที ตัวที่นึ่งเนาะแล้วมาตัวต่อไปนี่นะโอเคมาที่แบนะ็กเนาะเพราะว่าออกเนาะถ้าว่าโบยังบ,บ่มั่นใจนะผู้ใดที่ว่ายังบ,บ่มั่นใจก็ก,กดวิบดาตาอีกเพราะว่าให้มันรีเซ็ตให้มันหมดก่อนเนาะผู้ใดที่ว่ายังบ่มั่นใจอยากจะวิบดาตาอีกวิบดาตาก็แปลว่าพิธีอันแบบรีเซ็ตนั่นเนาะแล้วก็แบ็กแบ็กนี่มันออกเนาะกลับมาที่แบ็กแล้วก็ มาที่รีบูตตัวเครื่องนี่เนาะตัวเล็กๆนี่เนาะรีบูตเพื่อว่าให้มันเปิดเครื่องขึ้นมาเนาะแบบนี้เนาะเราท่าก่านะอนเนาะเราถ่าอยอันหนึ่งเนาะคลิปมันอาจจะยาวไปเดบาบวาตวัวอังจะบ่ได้ตัดคลิปเนาะจะบ่ได้ตัดคลิป เพื่อความเพื่อความละเอียดเนาะเพื่อให้มันละเอียดแล้วก็ให้เพ,เพื่อนเพื่อนเฮ็ดตามให้มันได้เนาะถ้าว่าผู้ใดเฮ็ดข้างบ่ได้ก็าสามารถคอมเมนต์ถามตูบังได้เนาะตูบังจะได้ตอบกลับทางคอมเมนต์หรือว่าทักมาทางเฟซส่วนตัวเนาะตูบังลาวเอสเนาะพิมพ์เป็นภาษาไทยเนาะรถทาเนาะตอนนี้มันกำลังรีบูตเครื่องเนาะกำลัง รีบูตเครื่องภายในนะให้มันให้มันน้ำใส่ได้เพื่อจะได้ลบทุกสิ่งทุกอย่างออกจากระบบออกจากเครื่องมันเนาะต้องได้ลอทาอย่างเดียวเนาะ สำหรับคลิปของตูบังเนะาะผู้ใดที่ว่ามักคลิปของตูบังหรือว่ามักอันสาระน่าหูเล็กๆน้อยๆที่ว่าเลขเปลี่ยนน้ำกันเนาะก็สามารถกดไลค์เนาะแล้วก็คอมเมนต์เนาะแล้วก็มมนนวกดติดตามให้ตูบังเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะตูบังจะค้นหาคลิปดีๆที่มีสาระเนาะแล้วก็มีทั้ง คลิปมีสระแล้วก็คลิปที่บม่มีสระปนเปนกันไปเนาะผู้ใดที่ว่ามักคลิปใดก็คนหาเนาะผู้ใดที่ว่า,าบ่บักคลิปใดก็เดือนผ่านไปเนาะตัวบางยินดีเนาะให้คำตำนิติสมเนาะบ่ใดที่ว่ายังบ่ไดหรือว่าบ่เข้าใจบ่ไดก็สามารตตำนิติสมตัวบางใดทางคอมเมนตะ์เนาะทางคอมเมนต์ใ้คิดเนาะแล้วก็ตัวบางจะกลับมาอ่านเบิ่งจะกลับมาเบิ่งตรวจสอบขึ้นเห็นแล้วก็ตัวบางจะตอบทางคอมเมนนะต์เนาะตัวบาง บจะบซีเรียตใหญ่ๆเนาะเห็นคอมเมนต์แล้วตุ๊บางพร้อมที่ว่าจะตอบเนาะรุ่นนี้จะเป็นโปโปรนะุ่น oppo เนาะเออโมเมนต์โมเมนระุ่น vivo เนาะ vivo ว่าก็ลงหน้าลงล่างเลยว่าเท่าไปแล้วเน,ะนาะเราถ้าโดนเนาะตัวนี้นะเนาะแล้วเตะเครื่องของอันเพื่อนๆเนาะปุย๋ยที่ว่ามีมี ข้อมูลลายมันก็จะโดนไปเดนะ้เนาะผู้ใดที่ว่ามีข้อมูลน้อยมันก็จะบ่มบ่ดนบันไดเนาะจะใส่เวลาประมาณสิบสาวนาทีเนาะหรือว่าหานาทีสามนาทีก็แล้วแต่เครื่องแล้วแต่ข้อมูลของอันเพื่อนๆอยู่ใน,อย,ในอยู่ในหน่วยโทรศัพนะท,ลลท์เนะี่ยเนาะมีแต่ร์อทาเนาะขั้นตอนนี้มีแต่รนะ์อทาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะเปิดขึ้นมาแล้วนะ เปิดขึ้นมาแล้วก็อเขาก็กดไปเนาะบล่ายขั้นตอนดอกบล่ายขั้นตอนแล้วก็อาจจะผ่านไปเลยนะถ้ากรณีกรณีอันติดล็อกติดล็อกอันอีเมลเนาะบางก็จะได้แนะนําอีกคลิปต่อไปเนาะวิธีการปลดล็อกอีเมลเนาะตัวนี้เป็นปลดล็อกรหัสผ่านหน้าจอเนาะบางเครื่องเนาะบางเครื่องก็จะบออันติดล็อกอีเมลเนาะบางเครื่องก็จะติดล็อกอีเมลเนาะ จะดีก็แล้วแต่เครื่องที่ว่าเฮาติดตั้งอีเมลตอนที่ว่าเฮาสร้างอีเมลเข้ากับตัวเครื่องเนาะรอ่าเนาะผู้ใดทีวนะ่าไม่ยอยากรอ่าก็สามารถเลื่อนผ่านไปเนาะเลื่อนเลือเล่อนเลือเลอเล่อนรีวิวไปมันหดหน้าที่ที่ว่าตุบังจะได้เฮ็ดขั้นตอนต่อไปเนาะแต่ว่าตุบังไม่อยากตัดคลิปเนะาะไม่อยากตัดคลิปก็เลยตรงใดรอด่าเนาะถ้า่าตัดคลิปก็จะมีคน คอมเมนตะ์เนาะเพื่อนๆก็จะคิดว่าตูวังตัดขั้นตอนที่ว่าสําคัญออกเนาะตูวังก็เลยบวตัดบวตัดคลิปเนาะเป็นคลิปถ่ายออกมาจากกล้องวิดีโอของโทรศัพท์ปิดปแล้วก็มาโพสต์มาอัพลงเลยเนาะมาอัพลง YouTube เลยไม่ได้มีการตัดต่อใดๆเนาะมีเตให้เพื่อนๆรอททาเนาะอดใจรอดทาถ้าผู้ใดบอยักรอท่าก็เลื่อนไปเนาะ ใส่เวลาโดนสมควรเนาะเครื่องนี้อาจจะมีข้อมูลลายเนาะเพราะว่าเป็นเป็นเครื่องของลูกค้านะเครื่องของลูกค้าส่งมามาให้ปลดหลอกรหัสเนาะลืมรหัสลืมรหัสก็เลยมาทำการปลดหลอกเลยการบุได้ใส่คอมพิวเตอร์แม่นแต่น้อยเดียวเนาะมีเพียงแต่นำใส่วิธีการปลด,ด้วยมือเนาะ โดนสมควรโอจนเมื่อยเนาะมือ,นนะมอกลมกว่าจนเมื่อยอยู่เนาะใกล้ๆจะได้แล้วนะใกล้ๆจะได้แล้วมันกับพิบแล้วนะมันกับพิบ ก็เป็นเป็นเป็นครั้งแรกนะที่ว่ามือกองนี้มาจับกองให้นะ,ะสำหรับตอนนี้มาในหน้านี้เนาะจะมาที่การตั้งค่าโทรศัพท์ของคุณเนาะกดเข้าไปเลยเนาะแล้วก็เลื่อนซอกห้าประเทศเนาะตัวบางจะเลือกเป็นประเทศไทยนะหรือว่าภาษาเนาะแต่นี้เป็นภาษาไทยนะถัดไปถัดไปยอมรับเนาะแล้ว ไฟไฟนี่ถ้าไม่อยากใส่ก็ข้ามไปเลยนะข้ามไปเลยนะเพราะว่าหน้าจอมันบุกค่อยอันติดปัดใดเนาะก็เลยเดือนขึ้นมาแล้วก็ยอมฮับเนาะยอมฮับแล้วก็ถัดไปเนาะข้ามเนาะทัดไปข้าม,นะาาม,ามใส่ทันทีนะ ว่ากลับคืนมาไปถัดไปหรือขั้นตอนนี้คอยใส่ใบฝายมาเนาะลองเบิงนะ้งเนาะลองเบิงนะ้งเนาะเบิ้งตัวบางจะอันลิกาซิตอันรละหัสใบฝายก่อนเนาะ เีวนี้ตูวบางได้ปอนรหัสไวไฟเข้ามาแล้วเนาะวันนี้ทัดไปเลยเนาะเมื่อกี้นี้มันอาจจะบผ่านเพราะว่าไม่คัดล็อกนะไม่คัดลอกนะมันอาจจะบผ่านเพราะว่าตูวบางบม่ได้ใส่รหัสไวไฟนะหรือว่าผู้ใดที่มีรหัสไวไฟก็ใส่ไวไฟผู้ใดที่มีไวไฟก็สามารถเปิดอ,อสัญญาณพัทพัทส,สปอร์ตของม่เนะของโทรศัพท์อีกหน่วยหนึ่งมาใส่อีกหน่วยหนึ่งเนาะเปิดแบบนั้นก็ได้เป็นไวไฟคือกันเนาะ ผู้ใดที่มีใบฝาบ้าน,นไไเนาะใบฝายเขื่อนก็สามารถใส่รหัสแล้วก็นําใส่เลยเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้ถ้าว่าถ้าว่าผูดด้ใดที่ว่าบูฮู้รหัสเนาะใส่หนึ 1, 3, 4, 5, ่งสองสามสี่ห้าหกผู้ใดก็ใส่มาสามารถใส่ค่าหกงานเนาะศูนย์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 หกตัวเนาะแล้วก็โอเคลองใส่แบบนี้เบิกเนาะผูดด้ใดที่ว่าใสาา่บ่ได้ก็ลองใส่ เลขศูนย์หกตัวเลขเนาะบางเครื่องจะเป็นสี่ตัวเลขเนาะบางเครื่องจะเป็นหกตัวเลขเนาะจื้อไใเนาะอขั้นตอนนี้เนาะถ้าว่าผู้ใดลืมอันลืมจนะีเมลเนาะสามารถข้ามได้เนาะสามารถข้ามได้ว่าจำเป็นจะต้องใส่เนาะข้ามไปเลยนะข้ามขั้นตอนนี้ข้ามเนาะข้ามด่านทึ่งพี่ไม่ต้องมาตัางค่าเนาะ จะฟาวตังเนาะหลอกมาจบมันนะถัดไปเนาะข้ามไปเลยนะใช่ทันทีเบิ้งสิได้บ่ได้เนาะะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ถือว่าผ่านโอเคร้อยเปอร์เซ็นตะ์นาะถือว่าได้แล้วเนาะแต่ว่าผู้ใดที่ว่าสำหรับคลิปนี้เนาะ ตือบางเฮ็ดได้อันผ่านไปแล้วเนาะคุณใดที่มามีปัญหาบุญใดสมัติคอมเมนต์ถามตัวบางใดนะอ่ะขอขอบใจ